วันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits ถึงเลเวลเท่าไหร่ปุน
300
จะถึงเลเวล300และเรามาดูกันว่าเรา มาถึงถ้าเลเวล110จะมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งทุกคน ใช่ไหมปุน ใช่ไหมปุน วันนี้มา EP 2แล้วทุกคนวันนี้จะถึงเลเวลเท่าไหร่ วันนี้
ไม่
EP 1ถึงเลเวลเท่าไหร่อ่ะ
150
มาถึงเลถ้าสอง เราจะเล่นได้ถึง250ทุกคน คงไม่กี่ไกลมากมั้ง ไป อันนี้เป็น EP วะ น่าจะเป็น EP วันแรกที่ผมได้ เราเล่น Blox Fruits นี่แหละแต่เมื่อก่อนไม่ได้พิมพ์ EP ไง น่าจะโคมีอยู่ มา มี saber อยู่ ใครอยากทำดาบ saber ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำคลิป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะสัญญาว่าจะทำสอนทำดาบ lightsaber ใครมีแล้วก็ไม่ต้องดูสูตรนี้ก็ได้ นะทุกคน เพราะเนี่ยคือเพิ่งเล่น Blox Fruits เอง เล่น Blox Fruits วันแรกก็ดูเล่นเกมเล่นเพลินแล้ว
โอ้โหมันตี มันใช้ได้ตีทีเดียวไม่ได้26เลย
26เลยเหรอ
เออ
ตัวเดียวเนี่ยนะ26
เออ มันตีเลยอะหนึ่งเลยอะ
เราให้มันเหลือเลือดนิดเดียวเอง
อันนี้มันไม่ลองตีเลยไม่แบบไลท์เซเวอร์เลย ไลท์เซเวอร์มันเหลือนิดเดียว
โอ้โห เดี๋ยว
ได้โคตรเยอะ
เนี่ย โอ้โห เราไปรับ quest ได้เลย quest ใหม่ ใช่ quest ใหม่เดี๋ยวถ้าเรา100เดี๋ยวถ้าเราเลเวล1เลเวลเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปดู quest ก่อน น่าจะโคงว่าเลเวล30มั้ง230
โอ้โห
220ถ้าเราเลเวล220เราจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง เลเวลตอนนี้220แล้วทุกคน วันนี้บอสอยู่ไหมอยู่ มีคนไปสู้กับบอสอยู่ ว้าย
ทำไมไม่ใช่ บอสฟามิโก้
ไม่ใช่ มันเป็นบอสที่แบบเลเวล120เนี่ยเพื่อนตีโจมตีไปเลยอะ โจมตีก็ต้องหาใหม่ เพื่อนนี้นะ
เลเวล120แล้วไม่ได้
เพื่อนนี้นะ เอาแต่ตีเอาแต่ตีเอาแต่ไข่เอามาตอก
นะ
เดี๋ยวถ้าผมได้ตัวบอสนั้นเดี๋ยวผมจะมาตัดอีกรอบหนึ่ง ถ้าตีได้แล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไงทุกคน
อุ้ยไอ้น้ำมันมันเจอโป้
เจอโปรทำร้ายเหรอทุกคนตอนนี้มีสถานการณ์ตอนนี้เจอโปร
อุ้ย
ตีโคตรแรงเลย
โอ้โห โป้
โหไปอย่างเร็วนึกว่าแอมบูชเนี่ยวิ่งเร็วโคตรเร็วเอ้ยนึกว่าอะไรวะ นึกว่ารัชเนี่ยมันจะวิ่งมารัชเนี่ย รัชชัว กดตัวเดิมกดอันแรกเหมือนเดิม
โอเค
ทุกคนนึกว่ารัชทุกคนผมตีบอสเลเวล220แล้วแต่มาเจอไอ้บอสตัวนี้
ผมไม่ตีแรงนะ
มันตีแรงอยู่ทุกคน
โอ้ไม่รู้เลย
เราจะได้ดาบที่เขาถืออยู่
ใช่เหรอ
ใช่เราเพิ่งรู้
แต่ครั้งเดียวเลยเหรอ
อติ ใช่ไม่รู้ว่าตีกี่ครั้งกว่าจะได้อะ เขาปกติมีโอกาสบางครั้งก็ยากบางครั้งก็ง่าย เอ้ย ไม่ถึงว่าเยอะ
ไหนกัน
อยู่ตรงนู้น
โอ้
ไม่ได้ดาบ
เฮ้ยแต่ได้ไอ้นี่
ฮะ ได้อะไร
ได้อะไรวะ
คุณได้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันได้ไอ้นี่ได้ค่าหัว ได้ค่าหัว5,750
จริงดิ
เออเมื่อกี้มันได้โคตรเยอะ
จริงค่าได้ต้อง200,000ค่าหัว200,000
นะ
22,638ค่าหัว โคตรเยอะเลยทุกคนตอนนี้225แล้วทุกคน
ใช่
แล้วปุณได้เท่าไหร่
225เหมือนกัน
เพื่อนผมได้225ถ้าผมทุกคนถ้าผมเลเวล250ผมจะสุ่มผลตอนปิดคลิป นะครับทุกคนใช่ไหม ใช่ไหม
Yes sir.
ใช่ครับ Yes sir ทุกคนความจริงที่ปิดฉากคือตอน VIP PVP นี่แหละทุกคน แล้วผมจะมาสุ่มผล
แล้วบนเราไปดู
ทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มผลกันว่าผมจะได้ผลอะไร
แล้วบนระวังเด้อ
อย่ามาฟุตพลีดเลยนะอย่ามา
อ๋อแล้วมันไม่ได้ ไม่ได้เป็น
ฟุตพลีดนะเว้ย อย่ามาฟุตพลีด
เออ ถ้าฟุตพีทแม่งโอ้โห
อย่ามา
ตบไปเปิดทีวีอยู่ ไม่ลองไป
เปิด VIP กูก็เปิด
ไม่ได้เปิดทีวี
เข้าไปแล้ว
ไปแล้วอะไรยังอยู่เลยที่นี้
เออว่ะ ทำมันอยู่เฉยๆไม่ตอบ
เฮ้ยคุณตกน้ำ
เอาตกน้ำก็คือจะต้องกระโดดเฮ้ยเห็นตัวปุนแล้ว เย
ใช่
้
แล้วบุญจะไปช่วยเนี่ย
มาเลยมาเลย เฮ้ย แน่จริงก็มาดิมาดิไอ้มาดิ
โอ้ยไม่ได้จริงหรือเปล่า
มาดิยิงหนีไปแล้ววาย หนีไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเรารอตอนสุ่มผล มันอยู่ตรงนู้นน่ะ เรื่องนี้มันยังไม่จบเลยทุกคน เมื่อไหร่มันจะจบมันจะได้สุ่มผลตายแล้วเหรอ
ร้อย ตาย
ไปสุ่มผล
ไปให้ชั่วโมง
ยังสุ่มไม่ได้56 นาที
56
ทุกคนอาจจะต้องรอไปอีก นะทุกคน
58
นี่คือฉากตอน VIP ไป
ไม่โดน
ไม่โดน โอ้ยกูโดนรู้ไหม
เรื่องมันอยู่คนเดียว ไม่ได้ไปไหนมันไม่จะออกจาก เฮ้ย
ไม่ออก
เดียวกัน
เย้
อือหือ
ปิดคลิปทุกคนเดี๋ยวมาต่ออีก EP 2อีกเร็ว นะทุกคนปิดคลิปแล้วทุกคน เดี๋ยวปิดคลิปตรงไหน เจอละ